สวัสดีครับทุกๆคน พบกับช่อง Kerberos กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Omg2 super samkok อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับวันนี้จะไม่ได้มารีวิวขุนพลนะครับ แต่จะมาพาทุกคนมาดูทุกซอกทุกมุมของทีมผมที่พลังรบถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับ สาเหตุที่ทำคลิปนี้เพราะจะให้เป็นกำลังใจแก่ทุกคนนะครับที่เล่นเกมนี้ ส่วนอีกเหตุผลก็คือไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีครับ ก็มาเริ่มกันที่ส่วนของกระบวนทัพเลยนะครับ ซึ่งผมจะไล่ตั้งแต่ขุนพลที่พลังรบสูงสุดไปจนถึงต่ำสุดนะครับ สำหรับขุนพลตัวแบกของผมในตอนนี้ก็คือโจจูทองบวกสิบห้านะครับ และอัพดาวจุติขั้นห้าครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำทองเข้มอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ทองเข้มขั้นหนึ่งระดับเจ็ดนะครับ ของสวมใส่ก็ตามที่เห็นครับ อัดของหนักสุดไปเลย ต่อไปคือดวงจิตนะครับ จะใส่ของประมาณนี้ และต่อไปคือ skill ดวงจิตครับ ซึ่งผมจะใส่เป็นเมื่อโดนโจมตีจะลดโกรธนะครับ ก็ขอแถมความสามารถตอนตัวทองและทองเข้มหน่อยนะครับ เพราะคลิปรีวิวไม่ได้บอกความสามารถไว้นะครับ ความสามารถตอนโจจูทองคือ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดพิษ จะทำให้เป้าหมายติดสถานะบาดเจ็บง่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนหนึ่งรอบ และเมื่อถูกโจมตีจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้คนที่โจมตีติดพิษมายาหนึ่งรอบ สถานะพิษมายาคือจะได้รับ damage เหมือนกับพิษปกติเลยครับ แต่จะเพิ่มการลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่สามารถล้างได้ ต่อไปจะเป็นความสามารถของโจจูตอนทองเข้มนะครับ ความสามารถก็คือ เมื่อโจมตีทั่วไปจะลดโกรธ หกถึงสิบ แต้ม และเมื่อถูกศัตรูที่ติดพิษโจมตี damage ที่ได้รับจะลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แม่สอนว่า ผู้ชายล้วนเจ้าชู้ทุกคน
ขุนพลต่อไปคือเซียนเท่านำหัวจุติบวกสิบเจ็ดครับ อัพดาวตันและทะลุตัน เป็นตัว support และ damage รองนะครับ ต่อไปก็คือดวงจิตศึกครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ ส่วน skill ดวงจิตจะใส่เป็นโจมตีปกติจะเพิ่มโกรธนะครับ จะได้ใช้ skill ได้บ่อย
ดูนั่นสิงามตาผกากรอง นั่นนกร้องก้องไพรใจรื่นรม
ส่วนตัวที่สามคือตันเต่งจุติบวกสิบสี่ครับ ดาวเต็มและทะลุห้านะครับ ของสวมใส่อัพไว้เพื่อกัน damage ลูกหลงนะครับ ส่วนดวงจิตก็จะคล้ายๆกับของเท่านำหัวเลยนะครับ สำหรับสกิลดวงจิตก็ใส่เท่าที่มีครับ ไม่ได้เจาะจง
ข้าไม่อยากแค่เป็นคู่รักสวยหวาน แต่ข้ายังอยากหาเพื่อนเล่นด้วย
ตัวที่สี่คือเตียวเซียนจุติบวกสิบสามครับ ของสวมใส่ก็ไม่ได้แน่นมาก และดวงจิตก็ใส่เท่าที่มีครับ
ข้าไม่อยากใช้กำลัง น่ารำคาญจริงๆ
ตัวที่ห้าคือลิโป้บวกแปดครับ จริงๆตัวนี้พลังลบน้อยที่สุดนะครับ สำหรับตัวนี้เอามาเพื่อแค่สตันศัตรูครับ ของสวมใส่และดวงจิตก็ไม่ได้เน้นอะไรมากครับ
ไม่ยอมเรียนรู้ แล้วจะเป็นคนดีได้อย่างไรกัน
ตัวสุดท้ายคือตัวหลักจุติบวกสิบห้าครับ ของที่ใส่ก็ประมาณนี้ครับ อัพขั้น อัพจุติ เพื่อเพิ่ม status ให้ขุนพลตัวอื่นครับ ต่อไปคือสัตว์เทพนะครับ ที่ผมใช้คือแพะสี่ดาวบวกสิบสอง เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบครับ อัพแดงหนึ่งขั้น ส่วนสัตว์เทพรองผมใช้เป็นมังกรแดงสองดาวบวกแปด เวลสี่สิบห้านะครับ ต่อไปคือคู่หูนะครับ ตอนนี้คู่หูสิบคู่ของผมอยู่ที่เลเวลร้อยนะครับ ค่า status ที่ได้มาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ต่อไปคือกำลังเสริมครับ ค่า status อาจจะไม่สูงมากนะครับ เพราะไม่ได้เน้นในส่วนนี้ และขอเพิ่มเติมข้อมูลอีกนิดนะครับ ในส่วนนี้นอกจากเลเวล การอัพขั้น การอัพดาว ฉายาก็มีผลกับการเพิ่ม status เหมือนกันครับ
ตาแพนด้าของข้าเป็นกรรมพันธุ์
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับส่วนของกระบวนทัพ ต่อไปจะพาไปชมชุดแฟชั่นกับภาพแฝงร่างนะครับ ซึ่งในส่วนนี้อาจจะมีไม่เยอะนะครับ เพราะสายฟรีต้องรอกิจกรรม ตัวค่าพลังเลยไม่ค่อยสูงมากนะครับ ส่วนของภาพแฝงร่างก็มีไม่เยอะครับ มีแค่ของตัวที่ใช้ ต่อไปคือหน้าอัพสมุดสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงสีส้มก็อัพดาวจนเต็มหลายหน้าแล้วครับ ค่า status แต่ละหน้าก็ถือว่าสูงพอสมควรครับ ต่อไปเป็นหน้าอาวุธเทพนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ วิธีการเปิด status ส่วนนี้คือ แค่เราทำการสลับอาวุธเทพไปมา ก็จะได้ status ในส่วนนี้แล้วครับ ต่อไปคือการกันจิตอาวุธครับ ตรงส่วนนี้ผมไม่ได้เน้นมากนะครับ เพราะมันค่อนข้างเปลืองของ และ status ก็ไม่ค่อยคุ้มด้วย ต่อไปคือส่วนของดวงจิตครับ ก็เพิ่งจะถึงแค่ตรงนี้ครับ เพราะมัวไปอัพป้องกันแต่ละก๊กให้ครบก่อน ต่อไปคือระบบฉายาครับ status ที่เปิดได้คือ เอช พี บวก ห้าหมื่นสามร้อย ลด damage พี วี พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันกายบวก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กันเวทบวก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบ เพิ่ม damage พี วี พี สี่เปอร์เซ็นต์ และ damage บวก หมื่นสี่พัน นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเช็คด้วยนะครับ ว่าขาดอะไรตรงไหน ส่วนห่อฉายาขุนพลก็เลือกให้ตรงกับขุนพลที่เราจะเล่นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากเราเปลี่ยนตัวหรือว่าเราเปลี่ยนก๊กนะครับ ตัวฉายาตัวนี้จะไม่เปลี่ยนตามนะครับ ต่อไปคือส่วนของขุนพลชีวประวัติครับ ก็เพิ่งจะเปิดได้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบเองครับ แนะนำเลยนะครับ พวกขุนพลแดงให้เก็บไว้อัพอันหลังๆนะครับ เพราะในหน้าหลังๆ ขุนพลสีม่วงและขุนพลสีส้ม จะมีจำนวนคู่หูไม่พอที่จะเปิดในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ค่า status โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยครับ ถ้าเปิดระดับสูงๆได้ ต่อไปคืออาวุธเทพนะครับ ในส่วนนี้ผมจะอัพขั้นเน้นไปที่หอคอยลิงหลงนะครับ รองลงมาคือค่ายกลแปดทิศ และตาผนึกสวรรค์ตามลำดับนะครับ เลเวลก็จะอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ นะครับ ต่อไปคือตาบัญชาทัพนะครับ จะเน้นไปที่ตาทหารม้าปิงโจนะครับ เลเวลจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ นะครับ สุดท้ายคือรวมโจมตีนะครับ เลเวลอยู่ที่ ห้าสิบเก้า อัพได้ตอนทำตัวทองนะครับ นอกจาก skill จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มแล้ว status ก็สูงด้วยครับ ขอเสริมสักนิดนะครับ ในร้านข้ามเซิร์ฟ ถ้าแต้มเหลือให้แบ่งแต้มมาซื้อเศษแผ่นรับ combo skill ไว้ด้วยนะครับ เพราะใช้ในการอัพขั้นรวมโจมตีค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งของผมถ้าจะไปขั้นต่อไปต้องใช้อันที่ประกอบแล้วถึง สิบ อันเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการพาชมทุกซอกทุกมุมของพลังรบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์หรือกำลังใจในการเล่นเกมนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปข้อมูลอะไรในเกมโปรดติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายหากใครที่จะเดินทางก็ขอให้เดินทางถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีย้อนหลังวันสงกรานต์นะครับ
นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย ขาแดงทำลาย ไฟเผาทำลาย สายฟ้าสวรรค์ม่วง พิงสายรุ่งขับรอง ปลาจมวิหกร่วง นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย สายฟ้าสวรรค์ม่วง นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย สายฟ้าสวรรค์ม่วง ดินใส่รุ่นผักรม สายฟ้าสวรรค์ม่วง นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย สายฟ้าสวรรค์ม่วง ดินใส่รุ่นผักรม นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย สายฟ้าสวรรค์ม่วง นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย
มังกรจันเสี้ยว มังกรคำราม
ขัดขวางไม่ได้
ค่ายกลแปดทิศ
บุกผาลงหิมะจันทร์
skill อัจฉริยะ
สายฟ้าสวรรค์ม่วง
มังกรเก้าสวรรค์
ดินใส่รุ่นผักรม
มังกรเก้าสวรรค์ ค่ายกลแปดทิศ มังกรจันเสี้ยวมังกรคำราม
สายฟ้าสวรรค์ม่วง บุปผาลมหิมะจันทร์ สายฟ้าสวรรค์ม่วง นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย นินสายรุ่งฉับพลัน นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย สายฟ้าสวรรค์ม่วง บุปผาลมหิมะจันทร์ นรกภูมิปีศาจชั่วร้าย